Majorette Australian Edition สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel ครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Majorette Australian Edition ครับ เป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นซีรีส์ของรถฉุกเฉินออสเตรเลียนะครับ แพ็กเกจด้านหน้าครับ จะเป็นรูปรถฉุกเฉินครับ แล้วก็มีตัว background เป็นอาคารอยู่ข้างหลังครับ ตามด้วยเบอร์โทรครับ Emergency ครับ 000 ครับ ด้านข้างบอกครับ Australian Edition ดูด้านหลังแพ็กเกจครับ Majorette รถฉุกเฉินออสเตรเลียคละแบบ จัดจำหน่ายโดย Simba Toy ประเทศไทยจำกัดครับ และสำหรับรุ่นนี้นะครับ Australian Edition นะครับ ก็จะมีรถทั้งหมด 3 แบบนะครับ ประกอบไปด้วยครับ แบบที่ 1 ครับ Honda Civic Type R ครับนะครับ Civic ครับ รถตู้ครับ Toyota Hiace ครับ Toyota Hilux Revo ครับ ครับ แล้วเมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูคันที่ 1 ครับสำหรับ Hilux Revo ก็ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ใครที่คิดว่าปิดสายแล้วยังไม่ใช่นะครับ ไม่จบง่ายๆครับ ต้องตามอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถสีขาวสลับแดงครับโปรงหน้าครับ Rescue ครับ ด้านข้างก็ Rescue ครับ ตามด้วยเบอร์โทรครับ 000 ครับ ลายสีแดงสลับเหลืองครับนี่ครับ จะมีสีแดงเป็นพื้นครับ สีเหลืองขีดๆไซเรนเป็นแบบใหม่ครับ เป็นแบบแบนครับ ทรงแบนของรถฉุกเฉินใช่ไหมฮะ เป็นสีแดงกับน้ำเงินครับ ตรงกลางนี่จะเป็นขาวหรือจะเป็นใสฮะ หลังคาจะเป็นคล้ายๆแคลิบอยบ้านเราครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเป็นกระจกใสด้วยจะโอเคมากเลยนะครับ ท้ายครับนี่ครับ กระจกใสนะครับ พวงมาลัยซ้ายครับตรงนี้เป็นก้านดำนะครับ ถ้าจะหาความต่างก็ไปหาที่เป็นสีขาวครับ จะต้องมีหลุดออกมาเป็น rare item เงี้ยนะครับ สีขาวคาดแดงครับ Toyota Hilux Revo ครับ รถตู้ Toyota Hiace ครับ ก็จะเป็นสีขาวครับ ตามด้วยลายครับ สีเหลืองครับ คาด แล้วก็เหลืองครับ แล้วก็สีแดงสลับขาวครับ แบบลายธงหมากรุกฮะ ด้านล่างก็เป็นคาดสีส้มครับ ล้อเป็นล้อพลาสติกนะครับ นี่ครับ กระจกใสครับ ไซเรนก็เหมือนกันหมดครับ ทั้ง 3 รุ่นครับ เป็นไซเรนแบบแบนนะครับ ในส่วนของรถตู้เนี่ยพวงมาลัยอยู่ด้านขวามือครับ ครับ ด้านข้างไม่มีประตูครับ เปิดไม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นทำเหมือนที่เปิดประตูได้ฮะไม่ใช่ตำหนินะครับ เป็นที่มือจับที่เปิดประตูใต้ท้องรถกันหน่อยครับ Toyota Hiace ครับ สำหรับ ใครที่คิดว่าปิดแล้วครับยังไม่ปิดง่ายๆครับ ชุดนี้นี่บอกเลยครับ จะเป็นตัวปิดหรือเปล่าครับของแต่ละรุ่นครับ ต่อมาครับ Honda Civic ครับใครที่คิดว่าปิดแล้วก็ไม่ใช่นะครับแม่ ว่าสีทองหายากพอได้สีทองมาก็ว่าปิดไม่ใช่ครับมีตัวใหม่ออกมาครับ ครับเป็นสีขาวครับด้านข้างเป็นตัวหนังสือครับ Police แล้วก็ ลายสีน้ำเงินจุดๆครับเป็นแบบธงหมากรุกนะครับ ด้านท้ายครับเบอร์โทร000ครับ ท้ายของรุ่นนี้ก็จะเขียน Police นะครับแล้วก็ Civic Type R เปิดได้ด้วยครับเปิดท้ายได้ด้วยโอ้โห นี่ครับ เป็นไงครับทะลุถึงข้างในนะครับ กระจกใสครับพวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายครับแม่ ไม่ใช่พวงมาลัยขวานะครับ กระโปรงหน้าสีขาวครับตัวหนังสือ Police ครับ ตามด้วยตัวหนังสือเขียนว่าอะไรครับ www.police.new.gov.au ครับ ครับ ล้อเป็นล้อพลาสติกครับล้อดาวครับ ใส่เลนส์เป็นแบบ สี่เหลี่ยมแบนนะครับครับ3รุ่นนะครับตัวใหม่ล่าสุดครับ ครับและนี่คือ Majorette รถฉุกเฉินออสเตรเลียครับแบบชุดใหม่ล่าสุด ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ